โอ้จังหวะนี้ครับยิงหมัดมาก่อนครับทางด้านของโชยะ ก้องนภาเข้ามาโอ้ยิงหมัดซ้ายตรงครับแหมลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับได้ไปหนึ่งนับครับเอาดูทำหน้าทำตาครับร้อยครับร้อยครับแหมไฟนี้ต้องเรียกว่าเข่าลอยสอยร่วงเลยครับมาดูครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างก้องนภาวีรศักดิ์เล็กนะครับเจอกับโชยะซูซูกิครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ K1 Fiesta นะครับเมื่อวันที่3ครับเดือนเมษายนปี 2565 ครับ นะครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ นี่ครับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก้องนภาวีรศักดิ์เล็กนะครับดีกรีครับเป็นแชมป์ของสภามวยไทยอาชีพโลกครับเมื่อปี 2558 ครับแล้วก็เป็นแชมป์ของคิกบ็อกซิ่งครัชนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ K1 ด้วยครับแชมป์ K1 นี่เป็นเมื่อปี 2563 นะครับ เอาละครับมาครับ แข้งขวาไปก่อนครับโชยะครับหมัดซ้ายครับโชยะ แหมไม่มีโกรกเกรงครับแข่งมาแข่งคืนครับ ก้องนภาครับ รัดกุมไว้ก่อนครับตั้งการ์ดสูงครับใส่หมวกกันน็อกอย่างดีครับก้องนภาจังหวะนี้เข้าไปเข่าซ้ายหนึ่งดอกครับหนึ่งพางครับถีบซ้ายหน้ามาครับทางด้านของโชยะ โชยะ 1-2 ครับสาดแข้งมาครับบังไว้ได้ครับจังหวะนี้เดินมาโอ้ยแข้งซ้ายขึ้นสูงจะบันเซียนครับก้องนภาครับ หมัดไม่โดนครับทางด้านของโชยะครับ มาครับวืดไปวืดมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้หลบได้ดีครับนี่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับแข้งซ้ายขึ้นสูงครับก้องนภาครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ไปชิดเข้ามาครับไม่มีใครกลัวใครไม่มีใครเกรงใครนะครับนี่กติกาคิกบ็อกซิ่งโอ้เจอเตะพับในครับแหมถึงกับขวิดตุงหน้าขมำครับแหมขวิดตุงคือการเสียหลักล้มไปข้างหน้านั่นเองครับแข้งซ้ายสูงครับไม่โดนครับภาษาใต้วันละคำครับจังหวะนี้ ขยับเข้าหาครับตีเข่าซ้ายไปก่อนครับหนึ่งพางครับเข้ามาเขาคืนครับหมัดมาหมัดคืนแหมวืดไปวาดมาครับจังหวะนี้โอ้โดนพับในอีกแล้วเกือบเสียหลักครับเกือบเพียงครับเข่าซ้ายครับเข้ามาเจอหมัดคืนครับโอ้จังหวะนี้ครับยิงหมัดมาก่อนครับทางด้านของโชยะ ก้องนภาเข้ามาโอ้ยิงหมัดซ้ายตรงครับแหมลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับได้ไปหนึ่งนับครับโอ้ดูทำหน้าทำตาครับร้อยครับร้อยครับแหมทำหน้าร้อยจ้านครับทางด้านของโชยะครับแหมครับหน้าตาไม่ยี่ระครับแหมดูท่าทางร้อยครับอ่ะแข้งซ้ายสาดไปครับก้องนภาครับก้องนภาบอกว่ารอยแบบนี้ก็เอาได้เลยครับเอาเลยครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับ แหมมั่นเหลือเกินครับแข้งซ้ายครับก้องนภาหนึ่งผางครับแข้งซ้ายเตะล่างหนึ่งผางครับเน้นจอขาครับเดินเข้าหาครับแข้งมาเหมือนกันครับทางของโชยะเจอมาซ้ายตรงขึ้นไปหมัด 1-2 ครับจากก้องนภาครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ แหม ระวังครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนเหมือนเมื่อสักครู่ครับแหมจังหวะนี้โดนถีบลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับโอ้โห บอกแล้วครับว่าอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวได้นั่งยาวครับหมัดซ้ายตรงครับก้องนภาครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายตัดล่างครับหมัดขวานี้ไม่โดนครับ จังหวะนี้แหมโชยะโชยะอาวุธเริ่มไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงครับก้องนภาเข้าไปเข่าลอยใส่โอเรียบร้อยครับลงไปนั่งอยู่บนพื้นครับตัวคุ้มตัวงอครับแล้วยังไงครับกรรมการยุติการชกตั้งคุมไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับจังหวะนี้ครับยิงหมัดซ้ายไปก่อนครับนี่คือการนับครั้งแรกครับ แหมลงไปนั่งเครงครับแล้วดูจังหวะนี้ครับขยับเข้าหาครับนี่ครับหมัดซ้ายตรงครับ นี่ตอนที่ได้นับครั้งแรกนะครับ จังหวะนี้ครับเขาขยับเข้าหาครับเดินเข้าไปแล้วก็ นี่ครับเข่าลอยครับโอ้เข่าซ้ายเข้าปลายคางครับเรียบร้อยครับ มาดูกันอีกทีครับ แหมครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับดูครับผางเดียวเท่านั้นครับ โอ้ลงไปนั่งคุ้มอยู่บนพื้นครับหน้าตาเยเกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในค่ำคืนนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าในช่องเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม